คลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางแคคตัสยิมโนด่างกันค่ะ เมื่อเราได้แคคตัสมาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าแคคตัสเนี่ยใหญ่ล้นกระถางมากๆแล้วค่ะ เมื่อเราได้มาแบบนี้นกก็แนะนำว่าเราควรจะเปลี่ยนดินแล้วก็ขยับไซส์กระถางเพื่อ ให้เขาได้มีพื้นที่ได้เติบโต ถ้าเกิดว่าเราปล่อยหรือว่าเลี้ยงเขาไว้ในแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้แคคตัสของเราโตช้าอึดอัดแน่นกระถางนั่นเองค่ะ และการเลือกกระถางนะคะ เราก็เลือกกระถางที่ใหญ่กว่าสักนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเป็นกระถางที่ใหญ่มาก ถ้าใหญ่มากบางทีใช้ดินเยอะความชื้นก็จะอยู่เยอะค่ะ นกก็จะเลือกกระถางไซส์นี้ค่ะเพื่อนๆ เหลือพื้นที่นะคะ ขอบกระถาง 2 เซนถึง 3 เซนพอค่ะ โดยประมาณนะคะ อันนี้นกงดน้ำไปแล้วนะคะ ก็ดินแห้งมากแล้ว ถอด แคคตัสของเราออกมาเช็คดูรากนะคะว่ารากเขาเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์อยู่ไหมนะคะ มีเพี้ยแป้งที่รากหรือเปล่า หรือว่ามีรากเน่าไหม หรือว่ามีรากที่แห้งไปหรือเปล่านะคะ ถ้าเจอเราก็จะได้ช่วยเหลือแคคตัสของเราได้ทัน ต้นนี้เช็คเรียบร้อยแล้ว ปลอดภัยดีไม่มีอะไรนะคะ ก็ปัดดินเก่าออก หรือว่าหินที่เป็นหินโรยหน้ากระถางนะคะ เอาออกนะคะ เพราะว่าเวลาที่แคคตัสโตไปเนี่ย ต้นอาจจะไปบาดโดนหินที่อยู่โรยหน้ากระถางอันเก่าได้นะคะ ปัดฝุ่นออกดูว่าโคนต้น มีอะไรหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราก็สามารถลงปลูกได้เลย ส่วนหน่อนะคะ ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นหน่อเขียวนะคะ จากภูเขียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนกก็จะเด็ดออกค่ะ เพราะว่าโตไปก็ไม่สวยนะคะ เราก็เด็ดออก ไม้ต้นนี้นะคะ ไม้ด่างต้นนี้เป็นไม้ชำหน่อ เพราะฉะนั้นรากของเขาก็จะไม่เยอะค่ะเพื่อน ด่างก็มีอยู่ทุกภูค่ะ ถือได้ว่าเป็นอีกต้นหนึ่งที่สวยงามเลยทีเดียวค่ะ ส่วนหน่อที่ติดอยู่แบบนี้นะคะ เป็นหน่อที่ไม่ได้เกิดจากภูด่าง แล้วก็เป็นหน่อที่ มีสีเขียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะเด็ดออกไม่เลี้ยงไว้ค่ะเพื่อนๆ เพื่อที่แคคตัสเขาจะได้เติบโตได้ดีนะคะ ปล่อยเอาไว้หน่อก็ยากที่จะด่างนะคะ เราก็เด็ดทิ้งหรือว่าถ้าเสียดายก็เด็ดไปชำได้ค่ะ เพื่อที่จะให้ต้นของเราเนี่ยโตได้สมวัยของเขานะคะ เพื่อนๆท่านใดถ้าจะตัดแต่งรากนะคะ ก็สามารถทำได้ แต่ก็แนะนำว่าถ้าแต่งรากแล้วอย่าเพิ่งลงปลูกเลยนะคะ ทิ้งไว้ ผึ่งไว้ก่อนสัก 3-7 วันนะคะ แต่ของนกไม่ได้ตัดรากก็เดี๋ยวจะลงปลูกเลยค่ะ กระถางที่เลือกก็มีรูก้นกระถางที่ใหญ่มากนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีตะข่ายวางไว้ก่อน ตะข่ายที่นกนำมาใช้นะคะ ก็ซื้อที่ร้านขายอุปกรณ์การเกษตรนะคะ มีเยอะแยะเลยทีเดียวค่ะ จากนั้นก็ใส่วัสดุรองก้นกระถางจะเป็นกาบมะพร้าวสับ หรือหินภูเขาไฟแบบนกก็ได้นะคะ หรือจะเป็นถ่านดำทุบก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ของนกก็จะใส่หินภูเขาไฟลงไปอีกเบอร์หนึ่งค่ะ เพื่อที่จะให้ชั้นรองก้นกระถางเนี่ยสูงขึ้นมาหน่อย เพราะว่า cactus ของเรานะคะ อย่าลืมว่า cactus ต้นนี้เป็นไม้ชำหน่อ รากของเขาเนี่ยมีน้อย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องให้ชั้นดินเนี่ยเยอะเกินไปค่ะ ดินที่มากเกินไปนะคะ เวลาที่เรารดน้ำลงไปเนี่ยทำให้ความชื้นอยู่ในดินมากเกินไป cactus ไม่ชอบอยู่กับความชื้นแฉะนานๆ ดังนั้น ไม่ต้องห่วงว่าเวลาที่เราถอดกระถางมาแล้วเนี่ยมีดินปลูกน้อยเกินไปนะคะ อย่างที่นกบอกว่าเราไม่ควรให้ความชื้นอยู่ในดินนานนะคะ จากนั้นก็ลงปลูกแบบนี้ได้เลย ฝังลงไปในดินเฉพาะรากค่ะเพื่อนๆ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นหรือว่าไม้ปลายแหลมธรรมดานะคะ ช่วยพยุงรากลงไปค่ะ ก็เราก็จะให้ลำต้นลอยขึ้นมาสักนิดนึง เพราะว่า คราบน้ำนะคะ คราบเก่าเนี่ยเป็นคราบน้ำอยู่ ถ้าเรากดลงไปจมมากนะคะ คราบน้ำก็จะขึ้นมาสูงนั่นเอง จะทำให้เกิดโคนน้ำตาลที่นกได้รับคำถามมาจากเพื่อนๆหลายๆคนนั่นเองค่ะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แต่แค่ไม่สวยงามเท่านั้นเองค่ะ จากนั้นก็ โรยหินโรยหน้ากระถางเพื่อที่จะพยุงลำต้น เพื่อที่ไม่ให้เวลาที่เรารดน้ำลงไปเนี่ย ดินกระเด็นออกมานะคะ เสร็จเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วค่ะเพื่อนๆ จะเห็นได้ว่านกเผื่อพื้นที่ให้เขาโตขึ้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนดินให้เขาได้รับดินใหม่ๆ พร้อมทั้งได้รับปุ๋ยนะคะ ได้รับสารกันแมลงที่เป็นสตาร์เกิลจี หลังจากนี้นะคะ เขาก็เจริญเติบโตได้ดีแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารอให้เขาผลิตหน่อให้เราออกมาอีก เพื่อที่จะได้ขยายพันธุ์ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนี้ก็สามารถรดน้ำได้เลยนะคะ ตำแหน่งการตั้งวางก็จะเป็นในที่ที่ ร่มรำไรนะคะ ยังไม่เอาออกแดดนะคะ เพราะว่ารากของเขาเนี่ยยังไม่เดิน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอนุบาลไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆ สักประมาณ 2 เดือนนะคะ เราถึงจะให้ได้รับแดดยาวๆค่ะ การรดน้ำนะคะ แรกๆเราก็ยังไม่รดน้ำจนชุ่มมากจนถึงก้นกระถางค่ะ รดแค่ผ่านหน้ากระถางพอนะคะ อย่างที่นกเคยทำในคลิปนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆเพิ่มน้ำไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนก ได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ